ผลไม้ฤทธิ์เย็นคือผลไม้สดที่ย่อยง่าย ให้พลังงานน้อยแบบค่อยเป็นค่อยไป และยังให้ความสดชื่นกับร่างกายด้วยนะคะ ผลไม้ฤทธิ์เย็นมีอะไรบ้าง วันนี้จะมายกตัวอย่างให้ฟัง เก้า ผลไม้ฤทธิ์เย็นนะคะ ข้อหนึ่ง แตงโม แตงโมยังให้ความสดชื่น แก้กระหาย ลดความร้อนในร่างกายด้วยค่ะ ข้อสอง มังคุด มังคุดยังช่วยในเรื่องของระบบหมุนเวียนเลือด และปรับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ข้อสาม สาลี่ สาลี่เป็นผลไม้ฤทธิ์เย็นที่ช่วยในการแก้กระหายดับพิษร้อนในร่างกายค่ะ ข้อสี่ แก้วมังกร แก้วมังกรช่วยในการทำงานของระบบจัดการของเสียในร่างกาย และบรรเทาโรคความดันโลหิต ข้อห้า มะพร้าว การดื่มน้ำมะพร้าวนอกจากช่วยแก้กระหายคลายร้อน ลดอาการร้อนในแล้วยังช่วยย่อยอาหารในร่างกายด้วยค่ะ ข้อหก สับปะรด สับปะรดช่วยแก้อาการท้องผูก การขับถ่ายไม่สะดวก ข้อเจ็ด แอปเปิล มีกากใยอาหารสูง ดีต่อระบบขับถ่าย และยังช่วยในการลดระดับคอเลสเตอรอลด้วย ข้อแปด แคนตาลูป แคนตาลูปเป็นผลไม้ฤทธิ์เย็นที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ ข้อเก้า ชมพู่ ชมพู่มีวิตามินซีสูง มีสารไลโคปีนช่วยต้านอนุมูลอิสระ นั่นก็คือ เก้า ตัวอย่างของผลไม้ฤทธิ์เย็น ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าร่างกายของเรามีภาวะร้อนเกินไป การกินผลไม้ฤทธิ์เย็นก็ช่วยทำให้ร่างกายเราปรับสมดุลได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมกัน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีค่ะ